Phillip Island Wildlife Park.
เที่ยวสวนสัตว์ที่ฟิลิปไอแลนด์นะคะ ซึ่งใกล้กับเมลเบิร์นมากนะขับรถไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วนี่ก็คือแผนที่นะคะ ดูไว้ว่าเราจะเดินไปตรงไหนบ้าง มีสัตว์อะไรบ้าง แล้วเราก็เริ่มเดิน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  โดยมีค่าเข้า ยี่สิบสาม ดอลนะคะ
นกจมน้ำเป็ดเป็ดตามธรรมชาตินกนกนกเดี๋ยวผมก็ตาลังบาดกันแล้ว นี่เป็นนกจมน้ำไอเลิฟ นี่นักท่องเที่ยว เขาก็จะให้อาหารมาป้อนแคนการู ปะปะ
แสงดี
เออแสงดีเวอร์สวยอยู่เด้อ
ดีเด้อ
คิดว่าสวย
คิดว่าสวยมันต้องสวย
It's so
โคอาล่ามีทั้งหมดสองตัวอยู่คนละขอนไม้ก็คือนอนแบบนอนจริงๆ ขยับนิดเดียว นอนนอนทั้งวัน
เวลาให้ให้อาหารให้ยกอันนี้ขึ้น แกมันจับมือฉันมันไม่เคยจับมือฉันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียบหลายกินเสียบหลาย
โอ้
ยกขึ้น
มันสู้คนมือ ใช่ มันจับมือเราไว้ด้วย
Oh my god
ให้อาหารจิงโจ้ครั้งแรกก็คือทั้งกลัวแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบ
ชีวิน holding your hand ไป
เออ แต่มันก็น่ารักแต่ก็กลัว
นี่เราก็จะมาดูนกนกไม้
โซนนี้ก็จะเต็มไปด้วยเหล่านกนะคะ อยู่ในกรงแล้วก็มองดูห่างๆนะคะ
<laughs>
แล้วก็ฟังเสียงนกเสียงไม้ไป
อ๋อ นี่คือนกอะไร นี่คือนกอะไรคะ What are you นี่คือตัวอะไร Cockatoo เอ้ยนั่นไหนตัวนู้น ใช่เป็นเขตนั้นต้องไปทางนู้น มันจะมีนกกระจิบตัวนึงที่มันชอบบูลลี่คนอ่ะคอยดูนะมันชอบวิ่งใส่เรามาก คนจริง มันวิ่งบ้านเวอร์
เป็นแนวสวนสัตว์เปิดนะคะ ก็คือเดินเดินแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเดินไปส่วนไหนของสวนสัตว์
มันไม่มีใครสนใจ
จะบอกว่ากว้างก็กว้าง
มือกล้องกัดมือกล้องกัด
จะบอกไม่กว้างก็ไม่กว้างนะก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะ
มือกล้องกัด
ตอนเราไปลมกำลังดีก็คืออากาศดีมาก
แดง
enjoy เวอร์
ให้พ่อหา Come closer. Do you want to get closer? Please come here. Do you want to take photo with me?
จังจัง
นี่ ฮาซึฮาซึฮาซึ
ดูดูมันทำหน้า
นี่เรากำลังเดินไปจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่ก็คือเดินไปดูจิงโจ้ ซึ่งอันที่จริงก็คือจิงโจ้อยู่ทุกที่ของสวนสัตว์ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของสวนสัตว์เราก็จะเจอจิงโจ้นะคะ นี่น้องก็แบบ
แต่แต่น้องคนนี้น่ารัก
น้องไม่กลัวคนเลยนะ
ที่มันตัว
น้องเข้าหาคนมาก
ดูฉันดู
คือเราไปตอนเช้าน้องน่าจะกำลังหิวก็คือวิ่งเข้าหาสุดแล้วก็ไม่น่าไม่น่ากลัวแหละ
ชูสองนิ้วสิหนู
เริ่มชินแล้ว
สองมัน
แต่เวลาน้องจับมือก็จั๊กกะจื๋ออยู่ดี
อืมมันมีลูกหนักไฟ
นี่จิงโจ้น้อยอยู่ในท้อง แล้วอันนี้ก็คือจิงโจ้กำลังดูดนมแม่
ป้อนนมป้อนนม ใช้หางเนี่ยนี่กำลังจะเดินใช้หางนี่ดูการเดินของจิงโจ้มาเกาชูพุงชูพุงอ่ะน้องจะวาง thank you มีขอบคุณด้วยนี่มันหมาเลยอ่ะ
ก็คือต้องพูดภาษาอังกฤษนะคะ เพราะกลัวน้องไม่เข้าใจ
Do you understand what I mean? No, I don't have anything left. No, you see, it's nothing left anymore. Nothing.
No, I don't have anything. Yeah, look at my hand. It's not have anything. It's not have anything. โบนุ่มเจนไหนวะตามก้น หนักอยู่นะ This way. เออ
จิงโจ้เวลซิเออสวดด้วยสาวเธออย่ามาด้อยค่านะอาหารนิดเดียวนะ